สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาหาสาเหตุเครื่องเลื่อยยนต์นะครับ จอดนานข้ามปี สตาร์ทไม่ติดนะครับ เราจะมาดูว่ามันมีสาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ เครื่องตัวนี้ เบื้องต้นก็เช็คดูน้ำมันนะครับ แล้วก็แรงอัด ก่อนอื่นลองดึงแรงอัดดูก่อนครับ นี่แรงอัดยังดีอยู่นะครับ ตรวจสอบน้ำมันครับเขาเติมน้ำมันมาให้หรือเปล่าเอามาให้ดูให้ น้ำมันมีอยู่นะครับ ครึ่งถังเกือบเต็ม ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้งานดูสภาพโซ่ มันถอยเสียเปียกๆนิดนึงนะครับ ฮุนไดฮุนได เปิดสวิตช์นะครับ ตอนนี้เปิดแล้ว ดึงโชว์ครับ ลองสิ ว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับ ติดอยู่นะ ติดเหมือนจามครับ ปิดออกไปเลย เดี๋ยวลองดูระบบไฟก่อนครับ แล้วค่อยดูคาบูอีกที เหมือนมันจามครับ ติดแล้วจาม โอเค โอเค ติดแล้วมันจามครับ เดี๋ยวลองเช็คหัวเทียนดู เราจะลองเปลี่ยนหัวเทียนดูก่อนนะครับ รู้สึกว่าไฟมันกระตุกกระตุกครับ เดี๋ยวลองเช็คไฟดูสิ ไฟมันกระตุกกระตุกยังไงไม่รู้ จะเห็นไหมเอ่ยกล้องเทียนมันมันชิดกันเกินไปเนาะ เดี๋ยวดูไฟก่อนครับ เหมือนไฟก็มีอยู่นะ เดี๋ยวลองหัวใหม่ดูสิ แต่สีมันไม่สวยครับ มันออกกระจายเกินตัวที่เราถอดออกเมื่อกี้ ลองหัวใหม่เข้าไปครับ ตัวนี้เป็นหัวสำรองครับ ไม่ใช่หัวใหม่นะ แต่ก็ใช้ได้ครับมันตัวนี้ ลองแล้วเครื่องอื่น ลองดึงสตาร์ทดูอีกทีครับ เปลี่ยนหัวเทียนแล้ว ตัวนี้แค่หัวเทียนบอด <laughs> แต่โซ่วิ่งเลยครับ อันตรายครับแบบนี้อันตราย โอเค ตัวนี้แค่หัวเทียนบอดครับ แต่เราต้องได้ซ่อม ชุดสเตอร์ครับ อันตรายครับแบบนี้ โอเคครับ คลิปนี้ก็แค่หัวเทียนบอดครับ นึกว่าจะได้รื้อล้างคาบู ตอนนั้นก็ใช้ได้ครับตัวนี้ เดี๋ยวจะมาหาสาเหตุ ที่โซ่มันวิ่งนะครับ เวลาเดินเบา โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าครับ เดี๋ยวรอชม ว่ามันเป็นอะไร ทำไม โซ่ไม่หยุดหมุน นะครับ